ทำไมคุณแม่หลังคลอดถึงมีปัญหาเรื่องฝ้า คุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่หลังคลอดคนไหนกำลังมีปัญหาเรื่องฝ้าอยู่บ้างไหมคะ ก่อนหน้านี้ผิวหน้าของเราไม่เคยเป็นฝ้าเลย พอมาเป็นคุณแม่แล้วได้ของแถมมาเป็นฝ้าซะงั้น คงทำให้คุณแม่หลายคนเกิดความกังวลเป็นอย่างมาก เพราะต่างคนก็ต่างรู้ดีว่าฝ้าเป็นสิ่งที่รักษายาก ผิวของเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และผิวที่แย่ๆมีสาเหตุมาจากอะไร 1. เกิดจากระหว่างที่เราตั้งครรภ์ฮอร์โมนของคุณแม่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง โดยระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนของคุณแม่จะมีปริมาณที่สูงขึ้น ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานิน หรือเม็ดสีผิวที่เข้มขึ้นทำให้ผิวหนังของเราคล้ำขึ้นจนกลายเป็นรอยดำหรือฝ้ากระบนผิวหน้านั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วฮอร์โมนนี้ยังให้เกิดเป็นรอยดำตามส่วนต่างๆของร่างกายได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่เฉพาะใบหน้าเท่านั้น บริเวณคอรักแร้ขาหนีบหน้าท้องหรือปานนมก็สามารถเข้มขึ้นได้ ฝ้ากระฮอร์โมนจะจางหายเองได้หรือเปล่า ฝ้าที่เกิดในช่วงตั้งครรภ์โดยปกติแล้วจะจางหายเองได้หลังจากที่เราคลอดลูก เพราะฮอร์โมนจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะที่ปกติ แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่หายเช่นกัน อันนี้ขอให้แนะนำพบแพทย์ผิวหนังดีที่สุดนะ และวิธีแก้ฝ้าหลังคลอดก็คือ 1. ทาครีมบำรุงให้สม่ำเสมอ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือครีมกันแดด เราควรจะทาครีมกันแดดทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือออกนอกบ้าน ทา 2 ข้อนิ้วชี้ให้ทั่วใบหน้า และเติมครีมกันแดดทุกๆ 2 ชั่วโมง ถ้าทาแบบครีมไม่ได้ก็แนะนำให้ใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่กันแดดพ่นเพิ่มระหว่างวัน จะช่วยปกป้องแสง UV ที่ทำร้ายผิวทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ และที่สำคัญถ้าหากเป็นฝ้าแล้ว สามารถใช้เลเซอร์ช่วยให้มันจางหายได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้คลอดก่อนนะ ถึงจะมาทำเลเซอร์ได้ ช่วงที่ยังท้องอยู่ก็ทาครีมบำรุงทากันแดด แล้วหลังคลอดฝ้าก็จะเริ่มจางลงแน่นอนนะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ
คลีโอ ต้องคลีโอ